สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้จะพามา Update มะยงชิดนะครับ หลังจากที่เรา บอกเพื่อนๆไปว่ามันมีการติดดอกชุดที่สองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาติดเป็นผลไหมครับ น่าเสียดายนะครับไม่ติดนะครับ สาเหตุหลักๆน่าจะเกิดจาก ที่กรุงเทพนะมีฝนตกหนึ่งวันหนักๆเลยนะครับ ในช่วงที่ดอกเขาบานนะครับ ก็น่าจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ไม่ติดผลนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวมาดู ผลที่เกิดจากดอกชุดแรกกันนะครับ ผลมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีส้มแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ผลค่อนค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ครับเห็นไหมครับ พอเขาเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วเนี่ย สวยงามเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็มีบางส่วนที่ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ คิดว่าวันนี้เราก็คงจะ ทยอยเก็บได้บ้างแล้วนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นที่พิสูจน์นะครับว่าที่กรุงเทพเองก็สามารถปลูกมะยงชิด แล้วก็สามารถติดผลได้นะครับ ซึ่งผลก็มี คุณภาพที่ดีด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเก็บและมาชิมด้วยกันนะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะไปชิมเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ โอ้ ลังก็เริ่มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่เราจะเก็บแถวใกล้ๆเนี่ย เราคงจะเก็บไม่ได้นะครับ เราก็อยู่แบบ ไม่เบียดเบียนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย
เดี๋ยวเรามาดูขนาดก่อนนะคะว่า มัน เป็นแบบลูกใหญ่ขนาดไหน
โอเค มาดูขนาดกัน
นี่
นี่ไข่ไก่นะครับ
โอ้
โอ้ใหญ่กว่าไข่ไก่ด้วยนะครับ
ลูกนี้ใหญ่ <laughs> ลูกนี้ใหญ่กว่าไข่ไก่ <laughs> ให้ดูขนาดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย เดี๋ยวเอาลูกนี้ละค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราชิมลูกนี้เลย
ปักไข่ก่อน นะ ตัดเลยเนาะ อืม เดี๋ยวเรา ตัดแล้วนะ ดูเนื้อข้างในก่อนเนาะ โอ้ สีเหลืองสวยนะ เดี๋ยวชิมเลยนะคะ
ชิมเลยครับ
หวานอะ เนื้อข้างในหวานค่ะ แต่ว่าตรงเปลือกก็จะมีอมเปรี้ยวนิดหน่อย
อ่าเป็น
แต่ถือว่าอร่อย มากเลย
ธรรมชาติของมะยงชิดนะครับ
อืม อร่อยค่ะ
เนื้อจะหวานส่วนเปลือกจะเปรี้ยวนะครับ
อืม อืม แต่ถ้ากินรวมกันแล้วรสชาติกลมกล่อมเลยค่ะ อร่อย โอ้ย
โอเคครับ ก็พามาชิมสดๆจากต้น วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
อืม
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ
สวัสดีค่ะ